วิธีขอพรพญานาคให้ได้ผลเร็วที่สุด ไม่ใช่แค่การจุดธูปหรือเอ่ยคำขอ แล้วจะได้ผลเสมอไป หลายคนขอพรพญานาคมาหลายปี แต่ชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยน เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่วิธีขอและจิตใจตอนที่ขอ พญานาคตามความเชื่อของไทยและลาว ถือเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีจิตใจใฝ่ธรรม คอยคุ้มครองผู้ศรัทธาและคนดี โดยเฉพาะคนที่รักษาศีล มีสมาธิ และทำความดีสม่ำเสมอ ถ้าอยากขอพรให้ได้ผลเร็ว ควรทำห้าสิ่งนี้ก่อนขอทุกครั้ง 1. ตั้งจิตให้สงบ ก่อนขอพร หยุดคิดฟุ้งซ่าน สงบนิ่ง สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ สักสามครั้ง ให้ใจนิ่ง ไม่ร้อน ไม่เร่ง เพราะใจนิ่งคือประตูเปิดพลังศรัทธา 2. บอกชื่อนามสกุลความตั้งใจ พูดกับพญานาคด้วยความเคารพ บอกชื่อจริงของตนเอง ชื่อพ่อแม่ แล้วระบุให้ชัดเจนว่าต้องการขอเรื่องอะไร เช่น ข้าพเจ้า ชื่อ ขอให้ค้าขายดี มีกำไร มีลูกค้าเข้าร้านทุกวัน 3. สัญญาว่าจะทำความดีตอบแทน ไม่ใช่แค่ขอ แต่ต้องให้ด้วย เช่น หากพรนี้สัมฤทธิ์ผล ข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะไปทำบุญ ถวายของแด่พระ หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ 4. ขอบูชาด้วยของโปรดพญานาค ของที่นิยมคือ น้ำเปล่าสะอาดหนึ่งแก้ว ดอกไม้สีขาวหรือแดง ไข่ต้ม ธูปเก้าดอก พวงมาลัยดาวเรือง การวางของบูชาแบบจริงใจสำคัญกว่าราคา 5. ขอตอนช่วงเวลาเหมาะสม เวลาที่เหมาะในการขอพรคือ ตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หรือหลัง 4 ทุ่มที่ทุกอย่างเงียบสงบ เพราะเชื่อว่าเป็นเวลาที่พญานาคเปิดใจรับพลังศรัทธา จำไว้เสมอว่า ศรัทธา บวกความดี บวกความตั้งใจจริง เท่ากับพลังมหาศาล การขอพรให้ได้ผลเร็ว ไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องใช้ใจที่มั่นคงและศรัทธา และอย่าลืม ใครกด Subscribe ช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวย เงินทองไหลมาเทมา เงินเข้ากระเป๋าไม่ขาดมือ ไม่มีหนี้ ไม่มีทุกข์ มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ มีคนอุปถัมภ์ไม่ขาด ทำอะไรก็สำเร็จ สมหวังดังใจ สาธุ ครับ